ครับวันนี้ครับมาเที่ยวเชียงใหม่กันครับ แฟนอยากมาเล่นเครื่องเล่นครับเขาเรียกว่าอะไรโป่งแยงจังเกิ้ลโคสเตอร์ครับเป็น รถ คล้ายๆรถไฟเหาะครับแต่ว่าอยู่ในป่าครับ ดูแล้วก็สนุกดีตอนนี้กำลังเดินทางขึ้นไป ข้างบนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ด้านบนนะครับว่าจะสนุกจะมันแค่ไหนครับวันนี้ครับไปครับผม ไปครับขึ้นรถไฟเหาะกันครับ ไม่เป็นไรเตรียมพร้อมครับขึ้นรถนะครับเตรียมขึ้นรถ 1 2 3เดี๋ยวก็ด้านหน้าขึ้น
ใช่เหรอ
เตรียมพร้อมครับสำหรับเที่ยวแรกครับยังกลัวๆอยู่ครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเสียวแค่ไหนครับ
เบรกอยู่ตรงไหน
ก็ไม่รอ
เบรกอยู่ตรงไหนคะ ไปยังไง
ดันให้รถวิ่งนะครับ ดันคือไปเนาะ เราไม่ดันมันจอดนะครับ เราห้ามหยุดห้ามจอด
อ๋อ
คันหน้าดันให้เยอะครับ
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรอะคะ
คันหน้าไว้จับเฉยๆ
จับเฉย
ถ้ามันยังไม่ไหลก็กดลงไปอีกนะ
เห็นรถเนี่ยรุ่น ที่มันไม่ไป ใต้ตรงนู้น ไอ้
ต้องปล่อยไปเลย
ไอ้ใต้ตรงนู้นไอ้นั่น
ก็ต้องปล่อยไปเลย
รอบแรกยังเก้ๆกังๆอยู่ครับ เสือเอ็นดังหน้ากันเอ็นดังหน้าเอ็นดังหน้ากันเสือใหญ่เสือเลย
แล้วมันกลัว มันกลัว
นั้นเดี๋ยวไม่เล่นกองอ่ะ
โอ้ยจะหนีรถเลย ก็แม่หยุดนะก็แม่หยุดแต่รู้
เนี่ยก็ได้
เออ
เห็นข้างหน้ากันนี่เห็นข้างหน้ากันนี่ไป ไป โอ้ย ข้างหน้า ว้า แต่ได้ด้วยเห็นรถอ่ะอันหน้า ไม่เป็นเบื่อ โอ้ยตั้งหน้ มาหน้าตั้งหน้า ตั้งหน้า
ได้นู่นได้ไหมทำไมเล่นกว่าก่อน
เดี๋ยวจับก้นมามันจะตั้งตรง กดกองกัน
ไม่รู้จับตัวไม่ขึ้นอ่ะจันนี่พลาดนี่ไม่เล่นเลยเนี่ย
เดี๋ยวได้เข็มกัดอยู่
จันนี่
เดี๋ยวไม่ได้เข็มกัดอ่ะ
นี่แล้วตัวมันเอียงไง
เดี๋ยวท่านี้ได้ตรงไง เริ่มได้
มือมันสั้นเลยอ่ะ มันจะโลดมันจะโลด อยู่ด้านเนี้ยนะ เกิดอะไรจันได้วะนะ
อยู่ข้างหน้าน่ากลัว
เออ
ได้เนี่ยไอ้เอ็นกำลังกันนะ กิ๊กจะไม่ไหวแล้วครับ ดูให้จุดได้หรือปะสโลว์
ไม่รู้
ครับเมื่อกี้ที่ผ่านมาก็เป็นขาลงครับเครื่องมันก็จะเร็วหน่อยครับ ตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วครับเขาจะสโลว์ขึ้นครับไม่ได้ใส่ความเร็วเข้าไปครับผม
ฉันก็ปล่อยมือเลยปล่อยมือเธอก็บอกปล่อยมือ
แต่ใต้เราอันหน้า ยกลงทุกมือลงทุก อย่าสั่นอย่าสั่นอย่ามือสั่น
มันได้แค่นี้ มันได้แค่นี้
ไปขึ้นอัน ว้า ยกลงทุก ไปดวงหน้าดวงหน้าดวงหน้า โป่งแยงนะครับโป่งแยง เข้าโป่ง
นี่ตุ๊กแต่มา
อ่ะ
ตุ๊กแต่มา
ดวงหน้าน่ากลัวนะวะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงขาขึ้นครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่ไกลมากเดี๋ยวก็ จะถึง จุดเส้นชัยแล้วครับผม ขึ้น บอยมาอยู่ข้างหลังมาอยู่เว้ย เล่นหน้าเลยเล่นหน้าเลยเล่นหน้าเราสิ นี่จอข้างขวา จบแล้ว
กดเบลเลยครับ คนหน้าลงก่อนนะ
สนุกมากครับเดี๋ยวเล่นอีกสักรอบครับรอบ2ครับ ไปครับ เล่นรอบที่2เกือบเสร็จแล้วครับเกือบถึงเส้นชัยแล้วเกือบ
ก็บอกว่าซื้อเล่นทางไหนได้
ลืมกดถ่ายนะครับตอนนี้จะถึงแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกรอบครับรอบ3ครับสนุกมากครับ พี่ถ้าจะเล่นอีกรอบซื้อด้านในได้ไหม
ได้เลยครับเดี๋ยวข้ามไปทางเดินแล้วเรียกพี่เขา
เที่ยวแรกกับเที่ยวที่2นะครับซื้อที่เคาน์เตอร์ด้านนอกนะครับคนละ150 บาท ต่อ1เที่ยวนะครับต่อ1เครื่องเล่นอันนี้เที่ยว3นะครับพอดีที่เคาน์เตอร์เขาบอกว่าสามารถซื้อที่จุดเล่นได้เลยครับซื้อกับคนปล่อยเครื่องเล่นได้เลยครับผม เดี๋ยวไปต่อรอบ3กันเลยครับ เตรียมพร้อมครับ
คือมันมีช่วงที่มันบอกว่าลดความเร็วด้วยนะ
เดี๋ยวจะแลนี่
ช่วงนั้นเดี๋ยวเราต้องพืช
นั่นแหละจำเป็นแบบจุด เอาไหมครับอีกรอบรอบ3ไปลุย ไปลุย ไป ไปลุยวัน กระโกงกระโกง ห้ามหยุดเขาบอกห้ามหยุดไป ใส่กอง
ลดความเร็วลดความเร็ว
ลดความเร็ว
ลดความเร็ว ความเร็วไม่ยากเลย กล้องอยู่ตรงไหนไม่รู้อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวไอ้ความเร็วมานำคลื่นเลย
เต้มันก็เล่นหน้าเต้เต้ต้องยกอันนี้ลงอะไรกัน
นั่นมันนี่เว้นหน้าเธอไงเรื่องเลยเอาขึ้นไปเลย ปล่อยมือไปเลยเธอก็บอก
ไม่ไปเลย
ปล่อยยังไม่ถึงที
ไม่ปล่อยตรงนู้นไม่ปล่อยตรงนู้น มันมากครับสนุก ไหนกล้องมั้ง แรงแรงกล้องมั้ง
แรง แสบตา
สนุกไหม
สนุกจ้า
ไอ้ก็บอกปล่อยมือเลยเดี๋ยวมันขึ้นเองว้า ไป ดูหน้าจอไหม ดูไหมดูไหม
แสบตา
ตอนนี้อยู่ช่วงขาขึ้นแล้วครับเมื่อกี้ลงมาแล้วครับตอนนี้ก็ขึ้นกลับไปที่เดิมครับ
ก็มีรีสอร์ทกัน
นี่บรรยากาศนะครับบรรยากาศรอบๆนะครับบรรยากาศรอบๆครับ บรรยากาศรอบๆนี่มีคนเล่นด้วยนี่ โอ้มันมากเลยครับอ๋อ อ๋อ นู่นครับนู่นครับ มีเครื่องเล่นหลายอย่างเลยครับโป่งแยงนะครับ ตอนนี้เรามาเล่นอันนี้ก่อนครับสนุกมากเลยครับ ก็แต่900 <laughs> หรือแล้ว สี่
มีอะไรไม่รู้ อันนี้จะเป็นลูกบอลเหรออะไรมัน มีน้ำปะ
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ค่อยมาใหม่ครับเล่นทางยางก่อนนี่ เดี๋ยวจะมีเวลาจะมาแล้ว เดี๋ยวก็มาตัดต่อวิดีโอลงเลยเดี๋ยว
อ๋อนี่ไงรถทีบอยู่ตรงนี้ รถทีบเดี๋ยวนั่นรถทีบอ่ะ
เอาเรื่องค้างครับ เครื่องค้างครับ
อะไรนะ
เกือบไม่ไป
ก็ไม่กดมา ก็มีจะไอ้นู่นอยู่นะก็มีกล้องแบบบิน
เด็กเลยมา
ก็ไปยัง
มีคนค้างอยู่คนไหนพี่ ไม่ไป
ตรงไหนครับ
ตรงนี้ตรงนี้
ขาลงมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับขอเบรกครับ
เห็นก็กดแล้วมันก็ไม่ไปเมื่อกี้
เพราะว่ามัน
ขอความเบรก
รอยต่อของรางใช้แรงโน้มถ่วง
โอเค
เอ้ย มัด ตีทั้งกัน มาเอาเนี่ย
หลังจากเล่นโป่งแยงจังเกิลโคสเตอร์เสร็จนะครับก็ขึ้นมาอีกหน่อยก็จะเป็นม่อนแจ่มนะครับเดี๋ยวขึ้นมาบนม่อนแจ่มเพื่อ
เดินตัวตรงๆเนี่ย
ชมบรรยากาศถ่ายรูปสวยๆกันครับ
เดินได้เดินตรงนี้
ครับตอนนี้ก็เดินมาถึงข้างบนแล้วเดี๋ยวไปเดินไปตรงที่จุดชมวิวครับเพื่อถ่ายรูปกันครับ
เดินขึ้นจุด เดี๋ยวเดินไปจุดชมวิวตรงม่อนแจ่มกันนะครับ ขึ้นไปถ่ายรูปสวยๆครับมีขาตั้งกล้องพร้อมครับวันนี้ ได้ตัวเอง ตั้งกล้องถ่ายรูปนะครับตรงจุดเนี่ยชิงช้าสวยๆ ปิด นี่ก็มาถึงจุดชมวิวแล้วนะครับ นี่ครับสวยมากเลย นี่ครับ สวยมากเลยครับ นี่ครับ เวียนหัวครับเวียนหัว ที่กินคืออะไรครับ
บัวหิมะ
รสชาติยังไงบ้าง
อร่อย
รสชาติเหมือนอะไร
มันแก้ว
มันแก้ว อุ้ย หัวถั่วบ้านเราไหม
ครับหลังจากที่เที่ยวบนม่อนแจ่มเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขับรถลงจากม่อนแจ่มนะครับ ดูทางครับสุดยอดเลยครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
You whisper good morning so gently in my ear.